มาดูดวงชาวราศีกรกฎนะคะ ในเดือนพฤษภาคม หกแปด นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเรื่องงาน
เสียงลูกค้าไม่ชัด เสียงเราเบาเกินไป ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป วี ที Headset ชุดหูฟังสำหรับ Contact Center โดยเฉพาะ ไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนรอบข้างลูกค้าได้ยินคุณอย่างชัดเจน ดีไซน์สวยน้ำหนักเบา สวมใส่สบายตลอดทั้งวัน คุณภาพเสียงคมชัดระดับ เอช ดี รองรับการใช้งานทุกแพลตฟอร์ม ใช้ได้กับโทรศัพท์ ไอ พี Softphone Microsoft Teams Zoom และสมาร์ทโฟนทุกยี่ห้อ ทนทานคุ้มค่า อายุการใช้งานยาวนานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เหมาะสำหรับงาน Contact Center ฝ่ายขาย งานออนไลน์ และทุกกิจกรรมที่ต้องการการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของคุณในวันนี้ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้วย วี ที Headset เสียงคมชัดรองรับทุกการสื่อสาร สอบถามสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีโคคอมช็อป ดอท เน็ต โทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า หก สาม หก สี่
เรื่องงานเดือนนี้นะคะ จะมีเรื่องของ เอ่อความวุ่นวายเล็กน้อยนะคะในที่ทำงาน เอ่ออยากจะให้ระวังเรื่องของ การที่เราตัดสินใจหรือว่าทำอะไรผิดพลาดในที่ทำงานนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกอะไรที่มันปนมาหลายๆอย่างนะคะแล้วทำให้เราผิดพลาดในในเรื่องของหน้าที่การงานอะไรก็ตามอยากให้ระมัดระวังเรื่องการตัดสินใจดีๆนะคะ ต่อมาเรื่องการเงิน เรื่องเงินเดือนนี้นะคะ เขาเรียกว่ามีภาระมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในครอบครัวนะคะเรื่องของญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันเต็มไปหมดเลยเลยทำให้เราอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะบริหารการเงินอะไรที่คิดไว้ว่ามันจะไหวอะไรอย่างเงี้ยไปได้แต่ว่าผลสุดท้ายแล้วมันเป็นไปไม่ได้ค่ะก็อยากจะให้ระมัดระวังวางแผนกันดีๆนะคะ เรื่องความรัก ความรักเดือนนี้นะคะ ท่านที่มีคู่อยู่แล้วนะคะอาจารย์อยากจะเตือนมากๆเลยก็คือว่าอยากจะให้ระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์นะคะเอ่ออะไรก็ตามที่เราชอบไม่ชอบนะคะหรือว่าอะไรก็ตามที่มันยังพูดคุยกันได้เนี่ยก็ลองลองพูดคุยหันมาคุยกันเยอะๆนะคะ เดือนนี้อาจจะมีเรื่องของคำว่า ไม่เข้าใจกันทะเลาะเบาะแว้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากจะให้กลับมาทบทวนตัวเองดูนะคะว่าเรายังไปกันต่อไหวหรือไม่นะคะ
หากคุณกำลังมองหาระบบโทรศัพท์ที่ช่วยแก้ปัญหาให้คุณดังนี้ ลดค่าโทรศัพท์ บันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย เพิ่มหรือลดคู่สายภายนอกและภายในได้อย่างง่ายดาย เชื่อมต่อเบอร์ ศูนย์สอง และเบอร์โทรศัพท์มือถือ EcoCall คือโซลูชันระบบโทรศัพท์อัจฉริยะสำหรับธุรกิจที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพของทีมขาย การบริการลูกค้าและลดค่าใช้จ่ายในองค์กร เริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งพัน บาท ก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณก้าวล้ำกว่าใคร ปรึกษาฟรีโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า แปด เก้า แปด แปด EcoCall เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์